มีโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากกันนะคะ จากทาง อินโดรามาเวนเจอร์ค่ะ โดย อินโดรามาเวนเจอร์นะคะ ได้เตรียมเสนอขายหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนค่ะ ดอกเบี้ย 5 ปีแรกอยู่ที่ 6.10% ต่อปีค่ะ บริษัท อินโดรามาเวนเจอร์สจำกัดมหาชนหรือว่า IVL นะคะ บริษัทเคมีภัณฑ์ชั้นนำระดับโลก ที่ดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน มีโรงงานผลิตและฐานลูกค้าในทุกภูมิภาคทั่วโลก พร้อมประสบการณ์การดำเนินธุรกิจกว่า 30 ปีค่ะ ปัจจุบันมีสินทรัพย์มากกว่า 6 แสนล้านบาท กำลังจะเสนอขายหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนต่อประชาชนเป็นการทั่วไปค่ะ อัตราดอกเบี้ยคงที่นะคะ 6.10% ต่อปีในช่วง 5 ปีแรก ซึ่งสูงกว่าผลตอบแทนของหุ้นกู้ทั่วไปในกลุ่มอันดับความน่าเชื่อถือเดียวกันค่ะ อันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้นะคะอยู่ที่ AA ลบ แนวโน้ม Stable และอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนอยู่ที่ A โดยบริษัท ทริสเรตติ้ง จำกัดค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนที่ยังมียอดคงค้างอยู่ในนั้น อินโดรามาเวนเจอร์เป็นผู้ออกหุ้นกู้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือสูงที่สุดค่ะ โดยอินโดรามาเวนเจอร์สออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนครั้งนี้ เพื่อเตรียมไถ่ถอนหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนที่จะมีอายุครบ 5 ปี ในเดือนพฤศจิกายน 2567 ที่จะถึงนี้ค่ะ จองซื้อขั้นต่ำนะคะ 100,000 บาท และทวีคูณครั้งละ 100,000 บาท คาดว่าจะเปิดจองซื้อในวันที่ 1-4 กรกฎาคมนี้ค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่สถาบันการเงินตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคาร CIMB ไทย บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทร บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริง บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทย บริษัทหลักทรัพย์ยนต้าประเทศไทย บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส และบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันค่ะ